สู่พระแท่นบูชา ข้าพระเจ้ามาขอพร วิงวอนก้มเกล้ากราบกราน โอพระจงสุดหันษาแสนยินดี โปรดข้าจัดหมู่มันร้ายให้หลบหนี สู่พระแท่นบูชา ข้าพระเจ้ามาขอพร วิงวอนก้มเกล้ากราบกราน
เดชะนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพันธานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปแต่ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาป ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีงามล้วนมาจากพระองค์ทั้งสิ้นโปรดทรงดลใจข้าพเจ้าทั้งหลายให้คิดแต่สิ่งที่ถูกต้องและแนะนำให้ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและของราชเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่หนึ่ง ในครั้งนั้นเมื่อเอลียามาถึงภูเขาโฮเรบภูเขาของพระเจ้าท่านเข้าไปค้างคืนในถ้ำพระเจ้าทรงตรัสสั่งเขาว่าจงออกไป ยืนอยู่บนภูเขา เฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า และองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เสด็จผ่านมา ทรงบันดาลให้เกิดลมพายุแรงกล้า ผ่าภูเขา ทำให้หินแตกแยกเป็นเสี่ยงๆเฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า แต่องค์พระผู้เป็นเจ้ามิได้ประทับอยู่ในนั้น เมื่อลมหยุดก็เกิดแผ่นดินไหวแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ไม่ได้ประทับอยู่ในแผ่นดินไหว หลังจากแผ่นดินไหวก็เกิดไฟลุก แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ไม่ได้ประทับอยู่ในไฟนั้น หลังจากไฟก็มีเสียงกระซิบเบาๆ เมื่อเอลียาได้ยิน ก็เอาเสื้อคลุมปิดหน้าไว้ ออกมายืนอยู่ที่ปากถ้ำได้ยินเสียงพูดกับเขาว่าเอลียา ท่านมาทำอะไรอยู่ที่นี่เขาตอบว่าข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้น อย่างยิ่งต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าจอมจักรวาล เพราะชาวอิสราเอลได้ละเมิดพันธสัญญาที่ทำไว้กับพระองค์ ได้รื้อแท่นบูชาของพระองค์และฆ่าประกาศกของพระองค์ มีแต่ข้าพเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่เหลืออยู่ แล้วเขายังพยายามจะฆ่าข้าพเจ้าด้วย องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าตรัสสั่งว่า จงกลับไปในทางที่ท่านมาไปยังถิ่นทุรกันดารใกล้กรุงดามัสกัส เมื่อไปถึงแล้วจงเจิมฮาซาเอลขึ้นมาเป็นกษัตริย์แห่งอารัมแล้วจงเจิมเยฮูบุตรของนิมซีขึ้นมาเป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอล เจิมเอลีชาบุตรของซาฟัตชาวเมืองอาเบล เมโฮลาให้เป็นประกาศก สืบแทนท่าน พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จิตใจ ข้าพเจ้า กระหายหาพระเจ้าผู้ทรงชีวิต เมื่อใด เราจะได้ประสบ พระพักตร์พระองค์
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดทรงฟังเสียงข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าร้องเรียกพระองค์โปรดทรงพระกรุณาตอบข้าพเจ้าด้วยเถิด ใจข้าพเจ้าคิดคำนึงถึงวาจาที่ว่าจงแสวงหาใบหน้าของเราเถิดข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้ากำลังแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์อยู่
จิตใจข้าพเจ้า กระหายหาพระเจ้าผู้ทรงชีวิต เมื่อใด เราจะได้ประสบ พระพักตร์พระองค์
ขอพระองค์ทรงซ่อนพระพักตร์จากขอพระองค์อย่าทรงซ่อนพระพักตร์ไปจากข้าพเจ้า อย่ากริ้วและอย่าทรงขับไล่ข้ารับใช้ของพระองค์เลย พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยเหลือข้าพเจ้า โปรดอย่าทรงจากข้าพเจ้าไป อย่าทรงละทิ้งข้าพเจ้าไว้ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น
จิตใจ ข้าพเจ้า กระหายหาพระเจ้าผู้ทรง ชีวิต เมื่อใด เราจะได้ประสบ พระพักตร์พระองค์
ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าจะได้เห็นความดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าในแผ่นดินแห่งผู้เป็น จงมีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด จงเข้มแข็ง จงทำใจกล้า จงมีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด
จิตใจข้าพเจ้า กระหายหาพระเจ้าผู้ทรงชีวิต เมื่อใด เราจะได้ประสบ พระพักตร์พระองค์
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
จงยึดพระวาจาแห่งชีวิตมั่นไว้ ท่านจะฉายแสงในหมู่ชนพวกนี้เสมือนดวงประทีปอยู่ในโลก
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวสารคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ท่านได้ยินคำกล่าวที่ว่าอย่าล่วงประเวณี แต่เรากล่าวกับท่านทั้งหลายว่า ผู้ใดมองหญิงด้วยความใคร่ก็ได้ล่วงประเวณีกับนางในใจแล้ว ถ้าตาขวาของท่านเป็นเหตุให้ท่านทำบาปจงควักมันทิ้งเสีย เพราะเพียงแต่เสียอวัยวะส่วนเดียวยังดีกว่าปล่อยให้ร่างกายทั้งหมดของท่านตกนรก ถ้ามือขวาของท่านเป็นเหตุให้ท่านทำบาปจงตัดมันทิ้งเสีย เพราะเพียงแต่เสียอวัยวะส่วนเดียวยังดีกว่าปล่อยให้ร่างกายทั้งหมดตกนรก มีคำกล่าวว่าผู้ใดจะหย่ากับภรรยาก็จงทำหนังสือหย่ามอบให้นาง แต่เรากล่าวกับท่านทั้งหลายว่า ผู้ใดที่หย่ากับภรรยายกเว้นกรณีแต่งงานไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็เท่ากับทำให้นางล่วงประเวณี และผู้ใดที่แต่งงานที่แต่งกับหญิงที่ได้หย่าร้างก็ล่วงประเวณีด้วย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
องค์พระเยซูเจ้าในพระสารวันนี้ต้องการสื่อให้เรานั้นได้กลับมาคิดถึงต้นเหตุของบาป ว่าจริงๆแล้วบาปและความผิดต่างๆที่เราได้กระทำ เราไม่ได้กระทำเพียงแค่ทางร่างกายเท่านั้น แต่มันเป็นการกระทำมาจากจิตใจของเราเอง คือถ้าจิตใจของเราคิดชั่วแน่นอนว่าร่างกายของเราก็จะไปในทางชั่ว แต่ถ้าจิตใจของเราดีร่างกายของเราก็คงจะทำความดี เพราะมันเป็นไปไม่ได้หรอกว่าที่อยู่ดีๆเรามันจะมาทำความชั่วโดยจิตใจของเรานั้นไม่ได้ชั่วดังนั้นองค์พระเยซูเจ้าจึงได้ตอกย้ำถึงคำว่าล่วงประเวณีในวันนี้ว่ามันไม่ใช่แค่การที่คุณไปมีอะไรกับผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้นแต่แค่คุณมองด้วยกำหนัดมองด้วยความใคร่ก็เป็นบาปแล้วนั่นคือเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม และองค์พระเยซูเจ้าพระองค์นั้นก็ตอกย้ำถึงเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงจัง เราไม่อาจที่จะประนีประนอมระหว่างบาปความผิดและความดีได้ โดยพระองค์ใช้คำว่าถ้าตาของท่านข้างหนึ่งเป็นเหตุให้ท่านทำบาป ถ้ามือข้างหนึ่งของท่านเป็นเหตุท่านทำบาปตัดมันทิ้ง พระองค์ต้องการให้เรารู้จักตัดใจ รู้จักที่จะหยุดตั้งแต่ต้น สิ่งที่เราได้พบก็คือถ้าเราประนีประนอมอยู่กับบาปและความผิด เราก็อาจจะทำผิดไปเรื่อยๆตัวอย่างที่เราเห็นชัดที่สุดก็คือยูดาส ยูดาสคือบุคคลที่องค์พระเยซูเจ้าได้บอกว่าคนเช่นนี้ไม่ได้เกิดมาเลยก็จะดีกว่า ยูดาส ต้นเหตุของความผิด มันก็เริ่มมาจากการที่เขาชอบเงินที่เขานั้นเป็นคนถืออยู่ และเขาก็ค่อยยักยอกเงินโดยคิดว่าคนอื่นไม่รู้ แทนที่เขาจะตัดใจตั้งแต่แรก เขาไม่ตัดใจเขากลับขโมยไปเรื่อยๆเรื่อยๆและที่สุดเขาก็ทรยศพระเยซูเจ้าด้วยเหตุเดียวกันนั่นก็คือต้องการเงิน นั่นคือสิ่งที่ทำให้บาปได้เกิดขึ้น ในชีวิตของเรา องค์พระเยซูเจ้าไม่อยากให้เราทำแบบนี้ พระองค์ไม่อยากที่จะให้เรานั้นให้คุณค่ากับสิ่งอื่นๆจนกระทั่งละเลยเกียรติศักดิ์ศรีและคุณค่าของเรา คนคนหนึ่งที่จะทำผิดเป็นต้นความผิดทางเพศก็คือคนที่ไม่รู้จักที่จะให้เกียรติตัวเองและไม่เคารพในเกียรติและศักดิ์ศรีของคนอื่นเขาจึงได้ทำแบบนี้เขาจึงได้ลดคุณค่าของร่างกายให้เป็นสาเหตุของความผิดและบาป แต่จริงๆแล้วพระเป็นเจ้าเวลาที่พระองค์ทรงสร้างเรามนุษย์นั้นพระองค์ไม่ได้สร้างเราให้มีร่างกายเพื่อเป็นต้นเหตุของบาป แต่ร่างกายนั้นเป็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นก็เพื่อเราแต่ละคนนั้นจะได้มีคู่อุปถัมภ์ที่คู่ควร เพื่อให้เราได้ใช้ร่างกายนั้นในการสนับสนุนในความดีงามของกันและกันเพื่อเรานั้นจะได้ให้ร่างกายนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราแต่ละคนนั้นมีเกียรติและมีคุณค่านี่คือสิ่งที่เราแต่ละคนนั้นควรที่จะต้องกลับมาคิดคำนึงในชีวิตของเราแล้วก็แน่นอนการตัดใจแบบนี้มันไม่ง่ายนักเราได้ยินเรื่องราวของประกาศกเอลียาในประการที่หนึ่งในวันนี้ ท่านในเบื้องต้นเมื่อท่านได้รับหน้าที่เป็นประกาศกท่านมีความกระตือรือร้น ท่านปรารถนาที่จะให้พระนามพระเจ้านั้นเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ปรารถนาให้พระนามพระเจ้านั้นเป็นที่เคารพสักการะท่านจึงทำทุกอย่างเพื่อพระเจ้า แต่สิ่งที่ท่านได้กระทำไปนั้นกลับถูกตอบสนองด้วยการที่ถูกบรรดาชาวยิวที่ดื้อรั้นนั้นไล่ฆ่าท่าน แม้แต่นางเอลิซาเบลซึ่งเป็นมเหสีของกษัตริย์นั้นก็ไล่ฆ่าท่านด้วยที่สุดท่านก็ท้อใจที่สุดท่านก็หมดหวังในชีวิต เพราะว่าสิ่งที่ท่านทำดีมาทั้งหมดทั้งชีวิตมันถูกตอบสนองด้วยความไม่ดี ท่านก็จึงคิดกับตัวเองว่า เราหนีขึ้นไปภูเขาดีกว่าไปตายบนนั้นบนลำพังที่ไม่ต้องไม่ให้ใครรู้แต่สิ่งที่ท่านกลับได้พบก็คือท่านได้พบถึงสายลมแห่งความรักขององค์พระเจ้า พระเจ้าที่ปรากฏตัวมาหา เอลียานั้นต่างกับที่เวลาที่พระองค์นั้นปรากฏตัวมาหาโมเสสและชนชาติอิสราเอลในเวลาที่องค์ทรงประทานบทบัญญัติ10ประการเพราะในขณะนั้นพระองค์เสด็จมาในภาพของไฟในภาพของลมที่แผ่นดินไหว แต่เวลาที่ท่านปรากฏมากับเอลียานั้น พระองค์ไม่ได้อยู่ในสายไฟไม่ได้อยู่ในแสงไฟนั้นพระองค์ไม่อยู่ในแผ่นดินไหวไม่ได้อยู่ในพายุแรงกล้าแต่อยู่ในสายลมที่เฉยๆสายลมที่เย็นๆสายลมที่สบายๆ มันเป็นสิ่งที่บอกว่าประกาศกเอลียาจะต้องกลับเข้ามาสู่ตัวเองกลับมาสู่ความจริงของชีวิตว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ และพระเจ้าก็บอกเขาว่าให้เขากลับไปสู่หนทางที่เขานั้นได้กลับมาที่เขาได้มานั่นก็คือให้เขาได้กลับไปสู่ชีวิตจริงของเขา กลับไปสู่หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้มอบให้กับเขา และถ้าเขาทำได้แบบนั้นเขาก็จะอยู่ในสายพระเนตรของพระองค์แล้วก็อยู่ในพระพรของพระองค์ถึงที่สุดด้วยและเราก็พบว่าประกาศกเอลียาเมื่อพบพระเจ้าแล้วเขาก็กลับใจและเขาก็กลับไปสู่ชีวิตจริงของเขากลับไปทำหน้าที่ของเขาต่อไปได้ชีวิตของเราก็เป็นแบบนี้พระเป็นเจ้าพระองค์นั้นเป็นสายลมที่อ่อนๆสายลมที่เย็นสบายสายลมที่ให้ชีวิตกับเราและที่สำคัญที่สุดก็คือสายลมที่เงียบๆแบบนั้น มันคือความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าได้มอบให้กับเราถ้าเราสามารถที่จะกลับมาอยู่กับตัวเองได้รู้จักจะฟังเสียงหัวใจของเราได้เราก็จะพบถึงความจริงและชีวิตที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงปรารถนาให้เราแต่ละคนนั้นได้พบในชีวิต ข้าแต่พระเจ้าสกลโลกถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินพระดำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารมาดานให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าสกลโลกถวายพระพรพระองค์ทรงมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและพระน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเป็นเจ้าของนางข้าพเจ้าทั้งหลายผู้ต้องตอมตอมตอมและการถวายพระชาของพระเจ้าในวันนี้จะเป็นที่พอพระทัยเถิดพระเจ้าล้างความผิดและบาปข้าพเจ้าหมดสิ้นไปเถิดพระเจ้าข้า พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้ เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเรา และพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงพระกรุณาทอดพระเนตรผู้รับใช้ของพระองค์เพื่อให้เครื่องบูชาที่ข้าพเจ้าทั้งหลายนำมาถวายเป็นที่สมพระทัยและส่งเสริมความรักต่อพระองค์ให้ทวียิ่งขึ้นด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นเตชะบารมีพระคริสตเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมใจการเฉลิมฉลองการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ท่านด้วยความรัก ประกาศการกลับคืนพระชนมาชีพด้วยความเชื่อมั่นเราคอยการเสด็จกลับมาอย่างรุ่งโรจน์ด้วยความหวังอันแน่วแน่ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดแต่ประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปจากท่านนั้นทั้งหลายทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังบันดาลชีวิตกระถ้วยโลหิตบันดาลความรอดได้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับองค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรานซิสเซเวียร์เกียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงนึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้รับไปแล้วทุกคน นำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระเชนพระเจ้าและบุญโจเซฟพระสดาของพระนางบรรดากราสาวกกับพระนิโคลัสบุญเกิดและบริษัทชาวไทยและนักบุญทุกท่านผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพพระองค์ทรงพระสิริโลกกับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเยซูเจ้าสอนเราเรียกพระเจ้าเป็นพระบิดา เราจึงภาวนาว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นพยันตรายทั้งสิ้นพระประทานสายสุดทุกวันนี้สภากุณายพ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขมารับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับพระสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านพระยาทรงถือโทษกับพระเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรแห่งความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เราได้มอบสันติสุขและความรักพระเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือพระทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระเมตตาให้ผ่านสถานแห่งศีลศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นโอสถช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นจากความชั่วร้ายทั้งมวลและดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องในหนทางที่เที่ยงตรงอยู่เสมอ ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพพระบิดา และพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงเป็นสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้า245 245ข้าขอขอบพระคุณ พระทรงจนเจตข้าเม สันติได้แปรมปรี สุขในพระคริสตองค์ ข้าขอ โมทนา